สวัสดีครับนักเรียนเนาะสำหรับภาพนี้ก็จะเป็นการสรุปอีกรอบหนึ่งจากการที่เราเรียนในห้องเรียนในการลงสีของสีพื้นหลังของภาพทะเลนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปนี้นะครับKruHadeeก็ได้ฝึกเกี่ยวกับภาพแรกเลยก็คือสาหร่ายนะครับ โดยใช้สีเขียวเนาะใครที่ไม่ไล่สีก็ได้ใครที่ไล่สีก็จะเป็นสีดังต่อไปนี้เลยนะครับถ้าไม่ไล่สีเนี่ยใช้สีเขียวเนาะเป็นสีเขียวกลางส่วนหมายเลขอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยKruHadeeได้ส่งไปในกลุ่มไลน์แล้วก็ทำเป็นโน้ตเลยใครที่อยากจะลงตามหมายเลขยังไงเนี่ยก็สามารถดูในนั้นได้เลยนั่นนะครับอ่ะสีเขียวปกติไม่ไล่สีแต่ต้องทำให้เนียนถึงจะออกมาสวยเนาะสีชอล์กต้องระวังก็คือต้องเช็ดขี้สีบ่อยๆนะครับเวลาระบายสีเนี่ยมือเราเนี่ยต้องระบายแบบหมุนๆแล้วก็เวลาระบายแบบหมุนเนี่ยต้องค่อยๆระบายขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะต้องใจเย็นๆมากๆถึงสีชอล์กจะออกมาละเอียดนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสีชอล์กเป็นสีที่ลงแล้วเลอะง่ายมากเพราะนั้นเนี่ยเราต้อง เช็ดขี้สีบ่อยๆลงไปแล้วอย่าไปแตะเนาะอย่าไปแตะเด็ดขาดเลยนะครับเอาละไม่ไล่สีก็เป็นสีโทนประมาณเขียวอย่างนั้นถ้าไล่สีก็จะมีสีเขียวเข้มสีเขียวกลางสีเขียวอ่อนสีขาวใครที่มีสีที่จำกัดเนี่ยก็จะมีสีเขียวกลางสีเขียวอ่อนแล้วก็สีเหลืองเป็นต้นสำหรับสาหร่ายเนาะปะการังก็เหมือนกันก็จะมีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีเหลืองเข้มสีเหลืองอ่อนแล้วก็สีขาวคนที่มีสีจำกัดก็จะเป็นสีประเภทสี ส้มสีเหลืองสีขาวเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือปะการังที่อีกแบบหนึ่งที่เป็นโค้งๆที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเนี่ยก็จะมีสีเขียวขี้ม้าครูมีระบุไว้ในกลุ่มไลน์ละเราลองไปดูว่าเลือกสีแบบนั้นสีอะไรบ้างเนาะ หรือจะเป็นแบบสองสีผสมกันโดยเน้นสีขาวเช่นสีชมพูขาวสีม่วงขาวเป็นต้นเนาะแล้วก็ก้อนหินก็มีหลายแบบนะครับ ก้อนหินที่เป็นสีคล้ายๆกับปะการังกับก้อนหินเป็นสีเทาก็จะมีสีดำสีเทาสีขาวการลงใบไม้ที่เป็นภาพรวมเราก็จะลงรวมๆแบบนี้ นะครับเอาพูดผิดเนาะลงสาหร่ายที่เป็นภาพรวมเนี่ยเราก็จะลงรวมๆแบบนี้จะออกมาได้สวยแล้วก็เร็วด้วยนะครับเอาละต่อไปก็จะเป็นเนินแต่เนินที่เป็นลักษณะเหมือนก้อนหินที่อยู่ใต้ท้องทะเลเนาะก็ประมาณนี้สีดำสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีเหลืองเข้มสีเหลืองอ่อนสีขาวครูมีระบุไว้อยู่ใน ไลน์เหมือนกันเนาะเราก็เราเข้าไปดูได้ว่าเป็นสีหมายเลขอะไรบ้างคนที่มีสีน้อยคนที่มีสีเยอะสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับส่วนน้ำทะเลเนี่ยเราจะลงลักษณะเป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้จากเข้มไปอ่อนก็คือดำน้ำเงินเข้มน้ำเงินฟ้าฟ้าอ่อนแล้วก็สีขาวนะครับค่อยๆเกลี่ยสีค่อยๆไล่สีขึ้นมา เอาละ เนาะภาพในการฝึกแต่ละโครงสร้างก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่งเราต้องเอาไปลงสีในภาพที่เราร่างเป็นรูปทะเลที่มีปลาตัวใหญ่ๆจุดเด่นอยู่ตรงกลางนะครับการที่จะลงให้สีชอล์กของเราเนี่ยเสร็จเร็วเนี่ยเราก็ต้องลงแบบเป็นภาพรวมนะครับเหมือนภาพนี้เลย KruHadeeก็ลงปะการังโทนเขียวขี้ม้าเนาะก็จะมีสีดำเขียวเข้มเขียวขี้ม้าเขียวเกร มีเขียวนมแล้วก็สีขาวโดยลงเป็นภาพรวมถ้าดำเนี่ยเราก็จะลงสีดำที่เป็นโครงสร้างปะการังอันนี้หมดเลยสีเขียวเข้มก็ไล่สีขึ้นมาเป็นปะการังนี้ทั้งหมดเลยสีเขียว เอ่อ ขี้ม้า สีเขียวเกร สีเขียวนม สีขาวก็แบบนี้ เพราะการทำภาพรวมแบบนี้จะทำให้ภาพออกมาได้เสร็จเร็วขึ้นนะครับ ถามว่าลงทีละชิ้นได้ไหม น้องไม่ถนัด นักเรียนไม่ถนัดทำได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อยเนาะ อาจจะใช้เวลาหน่อย แล้วก็ข้อควรที่จะระวังในการลงสีชอล์กครูวาดีพยายามเตือนตลอดเวลาก็คือความสกปรก มืออย่าไปแตะตอนที่ลงสีแล้วนะครับ KruHadee ใช้ทิชชู่ในการแตะเนาะ พอเราจะจับตรงที่ลงสีไปแล้ว เอาทิชชู่รองไว้นะครับ ตรงไหนที่ยังไม่ลงก็ ไม่แตะเลย กันไม่ให้งานออกมาสกปรก แตะเมื่อไหร่ออกมาเนี่ยสกปรกแน่นอนนะนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งของการลงสีไม่ให้งานสกปรก แล้วเช็ดขี้สีตลอดเวลาเนาะ เช็ดขี้สีตลอดเวลาเลย จำไว้เลยว่าลงแป๊บเดียวเช็ด ลงแป๊บเดียวเช็ด ลงแป๊บเดียวเช็ด KruHadee ใช้ทิชชู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะ เพราะว่าเช็ดขี้สีตลอดเลย ลงนิดเดียวก็เช็ด ลงนิดเดียวก็เช็ด เพราะงานจะออกมาเนียนและสวยมากนะครับ สีชอล์กถ้าสะอาดเนี่ยออกมาสวยแน่นอน เอาละสำหรับปะการังก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยครูก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆอันอื่น ต่อไม่ว่าจะเป็นหญ้าใต้ทะเลเนาะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวกลาง สีเขียวอ่อน สีเขียวนม สีขาวใส่เข้าไป ก็ลงภาพรวมเหมือนกัน เพราะครูลงสองก้อนนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นการลงภาพรวมสองก้อนนี้จะได้เสร็จเร็วทีเดียว นะครับ เห็นไหม ตรงไหนที่ลงสีเดียวก็ลงไป แต่ตรงไหนสีเหมือนกันแต่โครงร่างมีเยอะก็ลงภาพรวมงานเราจะได้เสร็จไวมากๆนะครับ ดูมือครูจับสีชอล์กเนาะ ครูจะค่อยๆจับแล้วก็หมุนตลอดเวลา บางทีนิ้วก้อยของครูเนี่ยก็เป็นยังไง ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาด้วยอัตโนมัติ เพราะว่าเป็นการระวังตัวเองว่า เออ เราต้องจับมือแบบนี้ต้องลอยมืออย่างนี้ ไม่ให้สีโดน หรือเลอะขึ้นมานะครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นสาหร่ายเนาะ รายละเอียดอื่นที่ดูเป็นสีโทนเขียวๆอยู่ ผมก็จะลงภาพรวมเขียวๆไปก่อน ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆไล่สีขึ้นมา เป็นภาพรวม เออ จะได้เสร็จเร็วนะครับ เอาละ เนาะ นักเรียนต้องค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าครูเชื่อว่ายิ่งเราไม่ได้เจอครูในคาบเรียนเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่ อาจจะยากสำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านพอสมควรเนาะ เราลองฝึกดูนะครับ ใครที่อยากหาอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมเหมือนที่KruHadeeใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย ก็คือ แปรงสำหรับทา โดยใช้น้ำมันวานิช แปรงน้ำมันวานิชนั่นเอง เราจะเอามาใช้ในการปัดขี้สีสีชอล์กออกไป เพราะจะไม่ทำให้ แปรงเหล่านี้ ไปโดนบริเวณอื่นของสีขาวเนาะ เป็นแปรงใช้สำหรับเชื้อน้ำมันโดยเฉพาะเลยนะ เราลองไปหาดูก็ได้ถ้าใครอยากอุปกรณ์เสริม ถ้าคิดว่าตัวเองจะใช้ทำสีชอล์กยาวๆเลยนะ เอาละ ต่อไปก็ปะการังอันนู้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดก็จะเป็นสีส้ม สีเหลือง สี ขาวนะครับ แล้วก็ปะการังที่เป็นหน่อออกมาอย่างนี้ก็จะเป็นสีส้ม สีเหลือง สีขาว หรือสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน สีเหลืองเข้ม สีเหลืองอ่อน สีขาว เหมือนที่ครูสอนก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ก็ได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือการขูดสี ตอนนี้KruHadeeกำลังลงอยู่เนาะ ก็คือการใช้สี อ่อนเช่นสีเหลืองทับลงไปเพราะเป็นหญ้าเนาะคุณจะใช้สีเขียวโทนเขียวขี้ม้าในการขูดสีเพื่อจะได้มีความรู้สึกที่เป็นอีกแบบหนึ่งของเทคนิคของการขูดสีนะครับเห็นไหมครูจะมีสลับเลยเหลืองเข้มเหลืองอ่อนใครที่มีสีจำกัดเนี่ยก็ใช้แค่เหลืองอย่างเดียวก็พอละเหลืองที่เขาให้มาเนาะแล้วก็ลงด้วยสีเขียวเข้มเขียวขี้ม้าแล้วก็เขียวเกรสำหรับใครที่จะลงขูดสีแล้วก็สีมีจำนวนจำกัดเนี่ยก็ลงได้เหมือนกันสองสีก็พอเนาะก็คือสีดำกับเขียวเขียวที่เขาให้มาก็คือเขียวกลางนั่นเองนะครับลงไปเลยทั้งสองโครงร่างนั้นสำหรับใครที่มีสีจำกัดและต้องการขูดสีส่วนใครบอกว่าครูไม่อยากขูดสีได้ไหมได้ก็ลงเป็นเขียวปกติไล่สีปกติได้เลยไม่ว่าจะเป็นเขียวโทนสีเขียวเดียวก็ได้หรือจะลงไล่สีเขียวเข้มเขียวกลางเขียวอ่อนสีขาวก็ได้เหมือนกันเนาะถ้าไม่อยากขูดสีนะครับ เอาละ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการลงก้อนหินใต้ทะเลแล้วนะครับเป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุดละ รองลงมาจากน้ำทะเลเนาะแต่อันเนี้ยแบ่งเป็นชั้นเพราะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆลงนะครับพอดีใช้สีดำสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลอ่อนสีเหลืองเข้มสีเหลืองอ่อนแล้วก็สีขาวใครที่ ฟัง KruHadee อธิบายตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะสีนี่คือหมายเลขอะไรเดี๋ยวเราไปเปิดกลุ่มไลน์เนาะเหมือนที่ครูแจ้งไปก่อนหน้านี้มีอยู่ในนั้นแล้วก็คุณระบุหมายเลขโดยเฉพาะเลยทั้งมีสีเยอะๆทั้งมีสีจำกัดก็ใช้ได้ทั้งคู่เนาะแต่ปัญหาตรงนี้ พอเนื้อที่ของก้อนหินใต้ทะเลมีความกว้างมากขึ้นเราหลายคนก็จะรีบลงให้เสร็จเพราะนั้นเนี่ยค่อยๆเนาะค่อยๆลงค่อยๆเกลี่ยสีเหมือนที่ KruHadee สอนวิธีการไล่สีค่อยๆเกลี่ยสีสีสองสีมาผสมกันเช่นสีน้ำตาลกับสีเหลืองพอมาจะผสมกันเนี่ยทำยังไงเกลี่ยให้เนียนสวยก็คือพอเราลงสีน้ำตาลเสร็จแล้ว เราเอาสีเหลืองมาระบายประปรายของสีน้ำตาลเกลี่ยก่อนหมุนก่อนเกลี่ยก่อนหมุนก่อนให้สี เหลืองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆให้ได้เนาะถ้าใครทำแล้วยังเป็นขนมชั้นวิธีแก้คือทับลงอีกรอบหนึ่งแบบนี้แหละนะครับพอเกลี่ยเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จปุ๊บเช็ดขี้สีแล้วลงน้ำตาลลงเหลือง ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ผสมต่อไปก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวสีเราก็จะออกมาเนียนเองนะครับเนาะพยายามทำให้สีเนียนถ้าไล่สีเนียนได้เนี่ยรับรองออกมาแล้ว ภาพเราดูแล้วมีระดับน้ำหนักสีที่กลมกลืนกันสวยด้วยนะครับสวยด้วย ตอนนี้KruHadeeเอาทิชชู่มาลองไว้แล้วลองไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เพื่อป้องกันมือจะไปจับบริเวณนั้นKruHadeeก็ ปิดตั้งไว้ก่อนเลยบางคนก็จะเอากระดาษ เอ สี่ กระดาษเหลือใช้มาตั้งไว้รองไว้ กลัวว่าตัวเองจะไปพลาดเนาะไปจับ ไปโดนในขณะที่ลงสีเพราะเราไม่ถนัดในการยกมือสีในการลงสีเนาะ ก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหา ความสกปรกก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมตอนนี้KruHadeeก็กำลังลงส่วนที่เป็น ก้อนหินแบบระวังมากเลย ทำให้นิ้วชี้ เอ่อ นิ้วก้อยพูดผิดเนาะ นิ้วก้อยครูเนี่ยกระดกขึ้นมานะครับ เป็นการจับสี เป็นการระวังเนาะ ไม่อยากให้งานออกมาสกปรกนะครับ ถ้าสกปรกก็ไม่สวยเลย สีชอล์กก็จะพังเนาะ วันนั้นเนี่ยเราต้องแบบ โอ๊ย ระวังเนาะ เอ๊ย ระวัง ไม่ อย่า พอมือจะโดน เอ๊ย ระวัง พอมือจะโดน เอ๊ย ระวัง เออ แบบเนี้ยนะครับ เหมือนกับตกใจ พอจะโดนก็ตกใจ เออ แสดงว่าเรามีการเซฟตัวเองเนาะ เรา ทำแบบนี้เราก็จะระวังตัว งานของเราก็จะไม่สกปรก เนาะ พยายามเช็ดขี้สีตลอดเวลา ลงนิดหน่อยก็เช็ด ลงนิดๆหน่อยๆก็เช็ด พยายามทำไม่ติด ถ้าเราติดได้เนี่ยนะ โอ้โห คืองานของเราก็จะสะอาด ถึงแม้ว่าทิชชู่เราอาจจะเปลืองเนาะ แต่อย่างน้อยงานของเราออกมาสะอาด พอสะอาดสีชอล์กถึงแม้ไม่ไล่สีก็จะดูแล้วสวย ดูแล้วเนียนนะครับ เอาละครูก็กำลังขึ้นชั้นที่สอง ตอนนี้KruHadeeลงก้อนหินเป็นภาพรวมเนาะ เมื่อกี้KruHadeeแยกซ้ายขวาเราได้ดูชัดเจน ตอนนี้KruHadeeจะทำให้เสร็จเร็วขึ้น ก้อนหินใต้ทะเลมีเนินความกว้างโครงร่างขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ลงภาพรวมเหมือนกัน เพราะจะทำงานได้เสร็จเร็วขึ้น ตอนนี้เห็นไหมKruHadeeลงละเป็นภาพรวมสองข้าง พอฝั่งนี้เสร็จปุ๊บไปฝั่งนู้นต่อ ซึ่งพอก้อนที่สองอยู่ข้างบนครูก็จะเริ่มแสงสว่างให้มากสุด สีที่มืดๆก็จะลงปรับให้น้อยลง สัดส่วนให้มีน้อยลงประมาณนี้นะครับ นี่คือการลงภาพรวมเหมือนที่ลงปะการังแรกๆเนาะ ค่อยๆลงหมุนไป มือทับละทับบริเวณทิชชู่ที่ครูลองไว้ครูจะไม่จับเลยครูจะไม่จับเด็ดขาดตรงที่ครูลงสีไปแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปจับบริเวณนั้นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเหมือนที่ปัญหาหลายๆคนพบก็คือครูสกปรกมากเลยใช่ เพราะว่าเราไปโดนเนาะเราไปโดนตรงนั้น หรือตอนที่เราระบายสีเราไม่ชำนาญในการยกมือเรายังไม่ชินตรงนี้ ก็ พลาดเลยก็ ติดคราบไปด้วย ก็เผลอไปโดนที่ขาวๆตรงอื่นด้วยนะครับ ก็จะเกิดความสกปรก ตรงนี้แหละต้องระวังครูย้ำตลอดเลยนะครับอ่ะลงต่อเนาะสีเหลืองค่อยๆเกลี่ยเนาะหมุนสีตลอดเวลาระบายทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆไปค่อยๆไปคนนี้เนี่ยอาจจะไม่เสร็จเนาะอาจจะไม่เสร็จอาจจะได้แค่ ก้อนหินใหญ่ๆแบบเนี้ยสองก้อนสามก้อนถ้าเหนื่อยแล้วนักเรียนก็พักก่อนเนาะเราไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นผ่อนคลายก่อนอาจจะเก็บก่อนต้องเรียนวิชาอื่นก่อนก็ได้เนาะอาจจะไปถ้าไม่มีอะไรก็ถ้าเหนื่อยก็อาจจะนอนก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยตื่นมาทำเนาะแบบนี้ค่อยๆทำเพราะมีเวลาประมาณเจ็ดวันครูเชื่อว่าในเวลาเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์นี้ถ้าเราค่อยๆทำแบบเนี้ยเราก็จะเสร็จเนาะถ้าหากว่าใครทำแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเนาะทำรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะไปไม่ไหวแล้วเราพักแป๊บนึงแล้วพอเรามีแรงต่อเราค่อยมาทำต่อ นะครับเนาะทำให้เสร็จจนได้ในหนึ่งสัปดาห์นี้แหละ นะ อ่ะ ต่อไปก้อนหินเราใกล้เสร็จแล้วนี่ถ้าเราไล่สีเหมือนที่KruHadeeบอกเนี่ย สีที่ออกมาเนี่ยคือนวลมากๆเลยเพราะว่ามีระดับของสีนี่คือคุณสมบัติของสีชอล์กที่สีอื่นๆไม่มีก็คือความสดดูแล้วมันมีลักษณะ มันวาวเพราะว่าเป็นเชื้อน้ำมันเนาะที่ถูกอัดแท่งนะครับก็ลักษณะสีก็จะออกมาเป็นลักษณะเหมือนสีน้ำมัน เนาะดูแล้วมันๆดูแล้วสดๆเนาะ ผสมออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นขึ้นมาทันทีเลยนี่คือคุณสมบัติของสีชอล์กพยายามดึงออกมาให้ได้ดึงออกมาให้ได้ยังไงก็เหมือนที่ครูสอนก่อนก่อนหน้านี้แหละนะครับ ไล่สี ผสมสีให้เนียนเนาะ ผสมสีเกลี่ยสีให้เข้ากัน แล้วเป็นระดับเนาะเป็นระดับจากเข้มไปอ่อนเราทำขั้นพื้นฐานแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปใช้วิธีการแรเงาเนาะการแรเงาคล้ายๆกับการระบายสีประเภทใช้ภูกันใช้สีโปสเตอร์แบบเนี้ยคือลงสีเบาๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มเงาเพิ่มเงาเพิ่มเงาถามว่าสีชอล์กทำได้ไหมทำได้แต่เป็นขั้นตอนที่สูงขึ้นเราต้องรู้หลักการแสงเงาที่มากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยของเราก็คือพื้นฐานก่อนเบสิกก่อนKruHadeeสอนแบบ ตรงกันข้ามก็คือเข้มไปอ่อนที่จริงเนี่ยปกติถ้าเราเรียนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะสอนแบบอ่อนไปเข้มซึ่งต้องใช้เวลาในการเกลี่ยสีกลับไปอีกเช่นเราจะลงสีน้ำทะเลเราลงสีขาวสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำเราลงอ่อนไปเข้มพอลงเสร็จไปแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาเกลี่ยอีกรอบหนึ่งโดยย้อนกลับไปก็คือ ดำน้ำเงินฟ้าขาวอีกครั้งมันก็จะเป็นการทำสองครั้งเนาะแต่ถ้าเราลงเข้มไปอ่อนเนี่ยเราทำทีเดียวจบ แค่เราระวังตอนที่เราเกลี่ยสีตรงเนี้ยเกลี่ยสีเชื่อมกันให้ได้เนาะค่อยๆหมุนบริเวณนั้นก่อนเช็ดขี้สีพอหมุนแล้วรู้สึกว่าเกลี่ยสีสีเข้ากันแล้วเนี่ยเราค่อยขยับขึ้นไปค่อยขยับขึ้นไปนี่แหละคือการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรียกว่าสีชอล์กน้ำมันที่ป สี่ ต้องเรียนตามตัวชี้วัดที่ที่เขาได้กำหนดไว้ว่าเราต้องเรียนแบบนี้เนาะอุปกรณ์ที่ใช้คือสีประมาณนี้ นะครับ สีอื่นก็ได้เนาะเหมือนมีนักเรียนถามครูว่าครูสอนสีอะไรบ้างก็จะมีสีโปสเตอร์เป็นพี่ป หก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเรียนต่อระดับมัธยมเพราะว่ามัธยมเนี่ยเขาต้องไปเจอสีที่ต้องใช้ภูกันสีโปสเตอร์แน่นอนอยู่แล้วนะครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม ก็อาจจะใช้สีไม้เป็นการจับ เป็นการฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมือให้จับอุปกรณ์ให้แข็งแรงก่อน แล้วพอจับแข็งแรงชับแล้วเราก็มาเปลี่ยนเทคนิคสีก็คือสีชอล์กเนาะสีชอล์กที่มีความสกปรกจะคุมยังไงไม่ให้สกปรก จะจับยังไงที่จากปกติสีไม้ที่หัวแหลมๆเปลี่ยนหัวเป็นทรงกระบอกอย่างเงี้ย คุมยังไงนะครับเกลี่ยสีได้ยังไงแก้ปัญหาสกปรกได้ยังไง จะยกมือระบายสียกยังไงถ้าใครทำได้ภาพก็จะออกมาสวยนะครับ ก็ค่อยๆไปทีละขั้นแล้วเราก็จะลงสีเราจะวาดภาพออกมาได้สวยต้องใจเย็นๆเนาะ อ่ะเราก็ต้องสู้ต่อสู้ไปสู้ไปฝึกไปนะครับใช้สมาธิใส่เข้าไปมุ่งมั่นเนาะถ้าใครทำได้ก็ออกมาสวยแน่นอนเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะค่อยๆ ใช้ สมาธิเนาะใส่ลงไปฝึก ระบายทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเพิ่มค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วงานของเราจะออกมาสวยนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลงแค่พื้นก่อนอย่างอื่นยังไม่ต้องเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราเข้ามาลงปลาเพราะว่าปลาเนี่ยมีหลายแบบพอดีก็เลยหยุดก่อนเอาเฉพาะพื้นก่อนแค่นี้นะครับหวังว่านักเรียน น่าจะได้ความรู้ระดับหนึ่งเนาะใครสงสัยตรงไหนเนี่ยเรื่องสีหมายเลขไปดูในไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปการสรุปเนาะขอให้ทุกคนทำให้ได้เนาะสู้ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ